เกี่ยวกับลักษณะของสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะคะ เขาบอกว่าร่างกายจะประกอบด้วยเซลล์เพียงเซลล์เดียวนะคะ โดยมันจะเป็นเซลล์เดี่ยวที่มีนิวเคลียสนะคะ และสารในนิวเคลียสก็จะกระจายอยู่ทั่วเซลล์นะคะ โดยโครงสร้างภายในเนี่ยก็จะเป็นแบบง่ายๆนะคะ ไม่เหมือนกับชีวิตเอ่อไม่เหมือนกับสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์นะคะ ที่มีโครงสร้างซับซ้อนมากกว่านะคะ เอ่อ เราพบว่าจะพบได้ทั้งในน้ำนะคะ และบนบก และมีการดำรงชีวิตอย่างอิสระนะคะ เอ่อ ก็มีกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิต ก็คือมีการกินนะคะ การย่อยอาหาร การขับถ่าย และการสืบพันธุ์นะคะ รวมถึงกิจกรรมอื่นๆด้วยนะคะ ที่เกิดขึ้นภายในเซลล์เพียงเซลล์เดียวนะคะ ทีนี้นะคะ เกี่ยวกับ เอ่อ สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวเนี่ย เราพบว่ามันก็จะไม่เหมือนกันหมดนะคะ โดยมันจะมีองค์ประกอบที่แตกต่างกันนะคะ ก็จะแบ่งได้เป็นสองแบบนะคะ อันแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะคะ ที่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียส ค่ะ ก็มาดูอันแรกนะคะ เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะคะ ที่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะ ก็มีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกัน ก็จะมีพวกสาหร่ายเซลล์เดียวนะคะ อะมีบา พารามีเซียม ยูกลีนา ยีสต์ แล้วก็ไดอะตอมนะคะ ก็ในส่วนของวันนี้เนาะ เดี๋ยวครูก็จะให้พวกเราดูโครงสร้างนะคะ เอ่อ สำหรับตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวบางชนิดนะคะ ที่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียส เรามาดูว่ามันมีโครงสร้างยังไงบ้างนะคะ อ่า อันแรกนะคะ ก็จะเป็นสาหร่ายเซลล์เดียวนะคะ สาหร่ายเซลล์เดียว อ่า รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้เขาก็ฉายกับกล้องจุลทรรศน์นะคะ ทีนี้ถ้ามาเห็นโครงสร้างข้างในนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะ อันนี้มันก็จะมีอะไรบ้าง ก็จะมีนิวเคลียสนะคะ สติกมา eye spot คลอโรพลาสต์ สตาร์ชแกรนูล แล้วก็เฟกเจลัมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแต่ละโครงสร้างว่ามันทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ อย่างอันแรกเนี่ย นิวเคลียสเขาบอกว่ามันจะเป็นสารพันธุกรรมนะคะ สารพันธุกรรมก็คือเอ่อเหมือนสาหร่ายมีการแบ่งเซลล์เนี่ย มันก็จะมีลักษณะเหมือนกับต้นแบบทุกประการเลยนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เราเรียกว่าสารพันธุกรรม ซึ่งมันจะอยู่ในนิวเคลียสนะคะ ต่อไปก็จะมี stigma นะคะ หรือ eye spot นะคะ มันก็จะเป็นตัวรับแสงนะคะ ซึ่งจะเชื่อมโยงกับการเคลื่อนไหวของเฟกเจลัมอ่ายังไงนะคะ stigma ก็คือตรงนี้นะคะ อ่า stigma เนี่ยพอมันรับแสงปุ๊บนะคะ มันก็จะเขาเรียกว่ามีปฏิกิริยานะคะ ซึ่งจะเชื่อมไปยังเฟกเจลัมก็คือหนวดของมันนั่นแหละ เฟกเจลัมก็คือหนวดนะคะทำให้มันเอ่อเขาเรียกว่ามีปฏิกิริยาในการเคลื่อนที่ขึ้นมานะคะอ่าแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นมีอะไรอีกก็จะเป็นคลอโรพลาสต์นะคะ คลอโรพลาสต์เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ช่วยสร้างอาหารนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมี starch granule นะคะ ก็เป็นแหล่งสะสมอาหาร ก็คือสาหร่ายเซลล์เดียวเนี่ย ตัวนี้เนี่ย ก็คือสาหร่ายเซลล์เดียวเนี่ย เราพบว่ามันมีคลอโรพลาสต์ ก็คือคลอโรพลาสต์เนี่ยมันจะสร้างอาหารเองได้นะคะ พอสร้างอาหารเองได้แล้วเนี่ย มันก็จะเก็บสะสมนะคะ ไว้ที่ starch granule ตรงนี้อ่านะคะ ก็คือเป็นแหล่งสะสมอาหารนั่นเองนะคะ อืม ทีนี้มีอะไรอีก แฟลเจลลัมก็คือหนวดนะคะ ก็อย่างที่ครูอธิบายไปแล้วนะคะ ว่ามันจะช่วยในการเคลื่อนที่นะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของสาหร่ายเซลล์เดียวเนาะ เดี๋ยวมีตัวไหนอีก ก็จะมีอะมีบานะคะ อะมีบาเขาบอกว่าโครงสร้างของร่างกายเนี่ยมันจะเป็นไซโทพลาซึมนะคะไซโทพลาซึมมันก็คือของเหลวนะคะ ที่อยู่ภายในเซลล์นั่นเองเนี่ย ส่วนข้างในทั้งหมดเนี่ยค่ะของอะมีบานะคะ มันจะเป็นสารเหลวๆข้างในเนี่ยค่ะ เราเรียกว่าไซโทพลาซึมนะคะ ซึ่งมันจะแบ่งได้เป็นสองแบบก็คือ ecto นะคะกับ endo ecto เนี่ยมันจะอยู่ข้างนอกนะคะเดี๋ยวลบเส้นนี้ออกก่อนเนาะ โดย เอ็กโทพลาซึมก็จะเป็นอของเหลวที่มันอยู่ข้างนอกตรงนี้นะคะ มันก็จะมีลักษณะเป็นเป็นเจลนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น endo อ่า endo endo อยู่ตรงไหน endo มันก็จะอยู่ข้างในนะคะ ก็ถัดเข้ามาก็จะเป็นบริเวณนี้ อันนี้ส่วนของ endo ส่วนรอบๆตรงนี้ก็จะเป็น ecto นะคะ ecto ก็จะอยู่ข้างนอก ทีนี้อะมีบานะคะ จุดเด่นของมันก็คือการเคลื่อนที่นั่นเองนะคะ มันจะเคลื่อนที่ยังไงก็คือ เอ่อ ก็คือเราพบว่ามันจะมีการไหลของไซโทพลาซึมนะคะ นั่นก็คือเอนโดพลาซึมที่อยู่ในนี้ที่อยู่ข้างในเนี่ยมันจะไหล นะคะ ไหลก็คือพูดง่ายๆไหลให้ไปดันผิวเนี่ย นะคะ ไหล ecto ไหล endo จะไหลไปที่เอ็กโทพลาซึมก่อนนะคะ แล้วทำให้ ทิศทางการไหลเนี่ยเซลล์ก็จะเคลื่อนที่ไปด้วย แล้วก็ไปดันเยื่อหุ้มเซลล์ส่วนนั้นให้โป่งพองออกเป็นเท้าเทียม ก็คือเท้าเทียมเกิดจากการไหลของ ไซโทพลาซึมที่มันอยู่ในอะมีบานั่นเองนะคะ ทีนี้ นะคะก็คือไซโทพลาซึมเนี่ยเราจะเรียกรวมกันทั้งสองตัวนี้เลยนะคะ มันก็จะเกิดการเคลื่อนที่ไปในทิศทางของเท้าเทียมนะคะทำให้เกิดการเคลื่อนที่เรียกว่าการเคลื่อนที่แบบอะมีบา อ่านะคะ ก็คือตัวนี้ อ่าเดี๋ยวลบก่อนเนาะ โอเค อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นยูกลีนานะคะยูกลีนาเนี่ยจุดเด่นของมันก็คือมันจะมีหนวดเนาะหนวดเนี่ยมันก็จะช่วยในการเคลื่อนที่อ่ามาดูเนาะ ก็จะเป็นลักษณะเป็นหนวดยาวๆแบบนี้นะคะ อ่ามาดูโครงสร้างของมันเนาะ ก็มีอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้ อ่ามีหนวดที่หนวดเนี่ยมันจะต่อกับอะไรเอ่ย ที่หนวดนะคะมันจะต่อกับ reservoir นะคะ ก็คือเป็นเส้นที่เชื่อมกับ flagellum นะคะ แต่มันอยู่ข้างในจะเป็นเส้นสั้นๆในถุงที่พองออก อ่า ก็คือตรงนี้นั่นเองนะคะ ส่วนที่เป็นสีเทาตรงนี้นะคะ ก็คือเราเรียกว่า reservoir ส่วนตรงนี้นะคะ photoreservoir นะคะ photoreservoir เอ่อ photoreceptor มันก็จะเป็นตัวรับแสงนะคะ แล้วแปลงเป็นเซลล์ประสาท ก็คือเป็นตัวเขาเรียกว่า เป็นตัวรับแล้วก็พอรับแสง แล้วแปลงเป็นเซลล์ประสาท ก็คือมันจะมีปฏิกิริยาต่อแสงนั่นเองนะคะ ก็คือ photoreceptor นะคะอืมจุดเด่นของมันอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ contractile vacuole นะคะ ซึ่งมันจะเป็นลักษณะอืม เอ่อ contractile มันก็จะเป็นเนี่ยวงกลมที่เป็นดาวเนี่ยเป็นแฉกนะคะคล้ายรูปดาวตรงเนี้ย contractile vacuole เนี่ยมันก็จะช่วยในการเขาเรียกว่าเก็บของเสียนะคะ แล้วก็ของเหลว อ่าให้มาอยู่ในนี้พอของเสียเต็มปุ๊บมันก็จะโป่งพองแล้วก็แตกออกนะคะ แล้วยูกลีนาก็จะขับของเสียออกมาเนาะ อ่า โอเค ก็พอจะได้ไหมคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะคะ ที่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะ เดี๋ยว อี พี หน้าเราค่อยมาดูกันต่อเนาะ เกี่ยวกับโครงสร้างของ เอ่อ สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่ไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะ โอเค วันนี้เรียนวิทย์กับครูอ้อยก็ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย